ค่ะวันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงกับการเป็นนักแสดงบ้านหน้าใหม่ของบ้าน Be My Wife
ครับก็ตื่นเต้นมากเลยครับเมื่อคืนนอนแทบไม่หลับเลยครับก็ตื่นตั้งแต่ตีสามแล้วก็มาแต่งหน้ามาอะไรที่นี่กันครับ
ครับผมก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยครับตื่นตั้งแต่เช้ามาแต่งหน้าทำผมครับแล้วก็ลงมาเจอแบบพี่ๆแฟนคลับพี่ๆสื่ออย่างเงี้ยที่แบบว่ามารอกันตั้งแต่เช้าเลยก็แบบว่า
ใช่ มากันเยอะมาก
ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
อืมแล้วยังของพวกเรากับการประกาศซีรีส์เรื่องนี้เรากดดันบ้างไหมว่าแบบเฮ้ยเหมือนแบบเราจะ
อ่า
มีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ่าก็ขอขอโทษนะครับขอทวนคำถามครับ
นะคะเราเตรียมตัวเตรียมตัวยังไงบ้างกับซีรีส์
เตรียมตัวเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวกับซีรีส์เรื่องนี้ยังไงบ้าง
กดดันไหม
อ๋อ ก็การเตรียมตัวสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ตัวของสายลมเนี่ยจะมี activity ต่างๆนะครับที่ค่อนข้างแบบผาดโผนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปเรียนไป train เพิ่มแต่ว่าจะเป็นอะไรนะครับต้องติดตามกันในเรื่องเลยครับ
ครับผมก็แบบว่ามีความกดดันเล็กน้อยครับแบบกับตัวน้ำเหนือเพราะว่าเราต้องเล่นในอายุที่เยอะกว่าครับแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้ยากครับเพราะว่าน้ำเหนือเองก็มีความแบบที่คล้ายกับเรามากเลยครับทั้งแบบว่านิสัยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าโฟครับยิ่งได้เวิร์กช็อปก็ยิ่งแบบเหมือนได้รู้จักเขามากขึ้นได้แบบเห็นภาพเขามากขึ้นอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าแบบดีใจที่แบบว่าได้รับบทนี้ครับผม
อืม ครับ
แล้วอย่างช่วงนี้มีเวิร์กช็อปอย่างหนักหน่วงเลยไหม
มีครับผมก็แบบว่าเยอะเลยแบบ
ใช่ครับ ไม่ว่างกันสักวันเลย
ใช่
ก็คือเรียนแบบจุกๆเลยพี่ไม่
ใช่ครับผม
ครับผม
พวกเราก็แบบเตรียมตัวกันเยอะมากครับแบบตั้งใจทำมากแบบเพื่อที่จะแบบเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับก่อนเปิดกล้องระหว่างถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
แอบขอคำปรึกษาแบบรุ่นพี่แมนนักแสดงรุ่นพี่แบบเอ้ย
ได้ครับ
ต้องสัมภาษณ์ยังไง
อ่
<laughs>
ต้องเล่น
า
ก็มีครับ
เทคนิคยังไง
ใช
แบบว่ามีแอบ่คุยกันบ้างแบบว่าเออพี่เวลาสัมภาษณ์แบบเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
เออ
เพราะว่านี่ก็เป็นการสัมภาษณ์แบบครั้งแรกของเราเหมือนกันครับแล้วก็แล้วก็เป็นบวงสรวงครั้งแรกด้วยแล้วก็แบบแอบถามว่าแบบรู้สึกไงตอนแบบ
ใช่
เออ
ของพี่รู้สึกไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเออแบบว่าก็สัมภาษณ์ไปแบบว่าชิลๆไม่ต้อง
อืมอืมอืม
เออ
เครียดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
กับสัมภาษณ์กับลงสนามจริงมันต่างกันไหม
ใช่ครับก็รู้สึกว่าแบบเราก็จะตื่นเต้นกับกล้องกับไมค์นิดหน่อยครับแต่ว่าเราก็เต็มที่ครับแล้วก็ชิลๆไม่เครียดครับผม
อืม
แอบขออะไรเมื่อสักครู่ตอนตอนที่บวงสรวงนะ
อ๋อ
อ่าแน่นอนว่าต้องเป็นความประสบความสำเร็จของซีรีส์เราอยู่แล้วเราอยากจะให้แบบให้พวกเราปังๆให้แบบให้สมกับที่ทางMeMindYตั้งใจอะไรแบบนี้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็แบบว่าขอให้แบบว่าซีรีส์แบบว่าประสบผลความสำเร็จครับแบบเพราะว่าเราก็ตั้งใจกันมากเลยครับก็เลยแบบว่ามีความคาดหวังให้แบบว่าซีรีส์ประสบผลความสำเร็จครับผม
ใช่
หลายคนจับตามากเลยเออกับเรื่องนี้เพราะเพราะเพราะเราเป็นคู่หลักและก็เป็นอีกหนึ่งรูป
เรา
อืม
แบบของ MeMindY
ครับผม
เออมันมีความกดดันลึกๆในใจไหมอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วอ่ะ
ก็มีบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้กดดันตัวเองขนาดนั้นเรียกว่าเปลี่ยนเป็นความตื่นเต้นดีกว่าครับว่า
อืม
เออ
แบบว่าเรากำลังจะทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับผม
ใช่ก็
อย่างอืม
แอบแอบกดดันนิดนึงครับเพราะว่าทางMeMindYตั้งใจแล้วก็เหมือนกับงบประมาณต่างๆอะไรแบบนี้เราก็จะเห็นเรื่องเรื่องต่างๆที่ผ่านมานะครับว่าแบบเขาทำกันจัดเต็มมากแค่ไหนแล้วก็อยากที่จะแบบ up up เราให้ให้เท่าทันกับเขาอะไรแบบนี้ใช่
เออเออ เออแสดงว่าเราก็สองคนก็ไปท ทำการบ้านมาพอสมควรเพราะที่นี่เขาแจ้งเกิด กันหลายคนเลย
อืมใช่ครับ
เออ อ่า
อ่าเราย้อนย้อนกลับไปหน่อยวันเวิร์กช็อปแล้วก็ว่าเอ้ยวันวัน cast เนาะมา cast ที่
อ่า
เออ
นี่กับวันบวงสรวงที่นี่ความรู้สึกมันต่างกันไหม
อืม
ก็ต่างครับเพราะว่ามันเป็นแบบคนละ feel กันแล้วเพราะว่าเราก็เป็นแบบนักแสดงในเรื่องนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ส่วนวัน
ใช่ครับ
casting ก็แบบว่าความตื่นเต้นมันก็มีเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นตื่นเต้นคนละแบบมากกว่าใช่
อืม ครับ
ไหนเล่าความรู้สึกวัน casting ให้ฟังหน่อย
วัน casting เหรอครับแบบว่ามาตั้งแต่เช้าเลยครับแล้วแบบว่าอยู่แบบจนแบบว่าคู่สุดท้ายเลยก็เลยแบบ ตอน ตอนก่อนเข้าไป cast ก็แบบว่ามีความกดดันเยอะกว่าตอนนี้อีกครับเพราะว่าแบบว่านั่นเป็นการ
อืม
casting เนาะครับใช่
ใช่ มันเหมือนกับว่า วันนั้นคือวันกำหนดอ่าอนาคตชะตาเราเนอะมันขึ้นอยู่กับวันนั้นก็เลยรู้สึกกดดันครับแต่ว่าวันนี้ก็ก็มีความตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าเป็นวันแรกที่แบบเราได้ออกสู่
ใช่
public ว่าเราเป็นนักแสดงอะไรอย่างนี้ครับใช่
ครับผม
อ่างั้นเดี๋ยว
อ่าเซนซันนี่-ปลั๊กฝากนิดหนึ่งว่าต้องติดตามคู่เรา
เออเรื่อง
อ่
มันแซ่บยังไง
นี้แซ่
า
ยังไง
บยังไง
ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับติดตาม Wedding Plan The Series นะครับก็ on air ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับเร็วๆนี้กลางปีมาแน่นอนครับผม
ครับและติดตามทุกความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ในทุกช่องทางของ MeMindY Official เลยครับ
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับขอบคุณ